เดี๋ยวเขาก่อน สวัสดีจ้า พี่น้องปองปาจ้าจ้าเยเอ็มพาเราจ้า มื้อนี้ยายจะเขามาเก็บบางอย่างตอนเช้าเด้อจ้าพี่น้องตา
สวัสดีครับพี่น้อง
เออเพิ่นไปเก็บบางอย่างนำเลย
นี่กระตาได้น้อยเก็บบางอย่างเก็บบ่ละพี่น้อง
เก็บบางอย่างจ้าพี่น้องมาจ้ามาลุ้นกับ สองตายายจ้า
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ยมา
ปีนต้นไม้แล้วจ้าพี่น้อง ขึ้นไปเก็บบักยางหรือผลไม้ป่าชนิดหนึ่งเนาะจ้ะ ให้ตาเป็นผู้แสดงจ้ะมื้อนี้
โอ้ยบดแดกกระไรดิมึง
เออกระเพราขึ้นไปค่อยๆระวังแน่ไป เห็นป่ะจ้ะนี่ หนีบเลยหอยไว้ ก็สิเป็นคลิปบ่ยากปานใดละจ้ะพี่น้อง
ย่านมดแดงพี่น้องเอ้ย
อ่ะ
เจ้าของคนเฝ้าอยู่
มันจะ
บ่เฝ้าเอาบ่ได้พี่น้องเจ้าของคนเฝ้า
<laughs> ตาบอกว่าจะของเปิดเผา พี่น้องถ้วยเบิ่งว่าอิหยัง <laughs> ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกติดตามเด้อจ้าพ่อให้ยายมีกำลังใจเฮ็ดใหม่เนาะจ้าเฮ็ดคลิปใหม่ๆให้เบิ่งซุมื้อจ้า ข้าเฮ็ดยายเฮ็ดผิดเฮ็ดถูกก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้ายายเฮ็ดใหม่เนาะจ้าคลิปบ่เก่งปานใดจ้าพี่น้อง ขอโทษขออภัย เอฟ ซี เด้อจ้า ก็ผู้เดียวก็ อยากสั่นแน่เนาะจ้าคลิป บ่มีมือกล้องจ้ะพี่น้อง ตาผุดทั้งผุดเราใส่กับไปงานน่ะเอาพ่อได้กิน เอาเก็บเอาพ่อแต่ได้ให้ลูกกินเนาะจ้ะพี่น้อง กะมันสิเอาหลายก็อย่าอันโกง นี่มันจะเนี่ย สะท้อนแสงเนาะจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวยายย่างหาทางใหม่ก่อน เขาก็สิมาต่อยให้ลูกให้หลานกินคือกันแหล้วเนาะจ้ะ ผมไปงานทักปวดเออเสียง แห้ง แม่นบ่จ้ะนี่ ถ้าทำก็อย่างในเด้อจ้ะอยู่เทิงต้นไม้ เพิ่นมาแม่นเพิ่นไปต้นเด้อจ้ะพี่น้องเพิ่นเป็นเครือจ้ะเพิ่นแต่เป็นเครือเพิ่นล่ามคือต้นไม้เนาะจ้ะ เพิ่นในงานนั่นน่ะนะ งานที่บ่ขึ้นไปหาในกวางกกอันนั้นนะ เอาแต่เอาตัวถึงตัวบ่ถึงก็บ่เอา พอแต่ได้กินก็เอาเนาะจ้ะพี่น้อง อ่ะ
หมากบ่ใหญ่ดอกพี่น้องนี่
เป็นบักยางเพิ่น ผลไม้ชนิดหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้องเดี๋ยวยายเชนเอาให้เบิ่งเด้อจ้ะอยู่สูงแห่งจ้ะพี่น้องเห็นบ่จ้ะนี่ พุ่นจ้ะ
เอาเอานี่เห็นไหมเอา
ยายสิอันอันนี้ให้ อยู่ป่าข้างบ้านจ้ะ พี่น้อง ผลไม้ป่าชนิดหนึ่ง
นี่ขวนมันพี่น้องมันก็ผสม ถ้าเอาเป็นหน่วยมันเป็นสมมันสมมันว่า
เมื่อวาน เมื่อวานยายก็บ่ได้มีคลิปลงเด้อจ้ะพี่น้อง
ได้ขึ้นเด้อพี่น้องว่านี่
อยู่บ้านมีเป็นบุญจ้ะ
โอ้โดนหลายขนาด
เป็นบุญจ้ะ
หลน
มื้อแลงเพิ่นก็สิบวงสรวงพญานาคเนาะจ้ะ ยายก็เลยมาหาคลิปตอนเช้าจะข้าวจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเมื่อวานยายก็บ่มีลง ก่อนจะไปอันนี้เนาะจ้ะพี่น้องก่อนจะไปเฮ็ดบุญเนาะจ้ะ
คนนั้นก็เจ็บคนนี้ก็เจ็บ
เก็บไปให้ลูกให้เต้ากินจ้ะพี่น้อง ปสิมาเมื่อใดก็บ่ได้มาเนาะจ้ะ ไม่ใจเนี่ย
ไปเรื่อยๆ ของ งั้นพวกเขาเอาเพิงนะพี่น้อง
บางคนเพิ่นสิบักต้นไม้ลงแต่ว่ายายบ่บักเด้อจ้ะเพราะว่ามันเป็นผลไม้ป่าชนิดหนึ่งมันอยู่บ้านยายเอ็มเอง เพราะว่ามันก็อยู่ข้างเฮือนแหล้วจ้ะพี่น้องแต่ว่ามันนั่นก็เฮาสิไปบักมันก็บ่ได้กินเนาะจ้ะพี่น้อง เฮาก็ต้องคอยเก็บเอา กินทุกปี เห็นบ่จ้ะนี่ เพราะว่าไปงานนั่นแหละก็พอแล้ว มันก็สิง่อยเอาได้นะ เพิ่นก็ยังอยากปีนอยู่พี่น้อง หากบ่บ่สูงเท่ากกบักจองดอกเนาะจ้ะ เห็นบ่จ้ะนี่ ก็เป็นปลาบางนัดจ้ะพี่น้อง ปลูกไว้ข้างหัวข้างสวนก็ได้กินคือกันเนาะจ้ะพี่น้อง เห็นบ่จ้ะนี่ ปลูกไปน้ำข้างหัวจ้ะพี่น้อง ยามนั้นเฮาก็ได้กินจ้ะ นี่ไปจ้ะพี่น้องมางาใหม่เลยจ้ะ มันจ้ะ
ลงแล้วเนาะบ้าน
ไม่มีก็ลงมา ไม่อยู่มันสูเดียวก็ลงมา เอาเท่านี้แล้วเนาะจ้ะพี่น้องปองปายจ้า จ้าเยี่ยมพะลอจ้ะเอากระตาหนึ่งจ้ะพี่น้องน้อยงามๆจ้ะ คลิปนี้ก็เท่านี้แล้วเนาะจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ